เราก็มาจากไม่มีอะไรเลยอืมโมไม่มีค่าจ้างแบบเงินจ้างช่างแต่งหน้าเราก็ไปตามหาเขาในเพจช่างแต่งหน้าแล้วเราก็เจอกันแล้วเขาก็เอ็นดูเราว่าเราเป็นเด็กตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะสวัสดีค่ะ เอ็ม จี เอ็น ศูนย์หนึ่ง นโมอลิสาเข็มนาคค่ะ ตื่นเต้นค่ะตอนแรกค่ะ แต่ว่าพอคุยแล้วก็เป็นการคุยที่ค่อนข้างที่จะเป็นกันเองมากค่ะ ไม่เครียดไม่กดดันเลยค่ะ ก็มีแต่กำลังใจเต็มเปี่ยมเลยค่ะ
อือฮึรู้สึกยังไงบ้างพอเข้าไปในห้องโดนอะไรบ้างห้องดำ
ที่โดนใช่ไหมคะจะไม่เชิงเป็นเป็นคำแนะนำมากกว่าค่ะเพราะว่าเขาจะมองว่าโมอาจจะมีการกดดันตัวเองอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามให้เราปล่อยชิลปล่อยจอยแล้วก็สนุกไปกับการขึ้นเวทีมากขึ้นนะคะ
อือฮึ อือฮึ เห็นบอกว่าเราก็โดนหลายกระแสมาก
ใช่ค่ะ
กระแสอะไรบ้างอะ
ก็มีกระแสหน้าเหมือนพี่อิงฟ้าบ้างค่ะอาจจะมีหลักๆก็จะเป็นเรื่องนี้แหละค่ะแล้วก็เมื่อวานอาจจะมีกระแสที่ว่าเราใส่ท่าเยอะไปแต่ว่าโมมีเจตนาที่โมอยากจะใส่
อือฮึ เออ
signature ความเป็นนักกีฬาไอซ์สเก็ตเข้าไปค่ะเพื่อให้เป็นที่จดจำแต่ว่าถ้ามันดูเยอะไปเดี๋ยวรอบ
อือฮึ อือฮึ
final โมจะพยายามลดลงนะคะ
เออหลายคนก็บอกว่าเราอะกดดันมาก
ใช่ค่ะ
blocking ที่ซ้อมมามันเป๊ะเกินไปหรือเปล่างี้ใช่ไหมโดนไหมแบบนี้
เออใช่ค่ะด้วยความที่เราเป็นคนแรกเราก็กลัวเดินผิดด้วยค่ะ
อือฮึ
ประมาณนั้นค่ะว่าแบบกลัวเดินผิดแล้วแล้วเราซ้อมมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากให้มันเซอะไรเงี้ยค่ะเหมือนไปโฟกัสกับการเดินมากเกินไปไปโฟกัสกับ blocking ไปโฟกัสกับการมองกล้อง
อือฮึ
ทำให้เหมือนหัวเรามันก็เลยไปคิดเรื่องพวกนั้นนะคะจนจนมันดูเป็นการเคร่งเครียดดูเป็นการแบบคิดเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ แล้วในห้องดำอะแนะโดนแนะนำอะไรบ้าง
ก็แนะนำให้แบบให้เหมือนปล่อยจอยเป็นตัวเองมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะเพราะเขารู้สึกว่าตัวตนของมัวมันมันชิลมันสนุกแล้วก็มันก็น่ารักมากกว่าตอนที่ขึ้นเวทีอาจจะดูเครียดไป
อือฮึ อือฮึ
ดูตั้งใจไปอะไรเงี้ยค่ะ
แล้วเขาให้เล่าอะไรบ้างเรื่องตัวเรา
ค่ะก็ให้เล่าว่าความเป็นมาของโมมายังไงแล้วก็กับพี่เลี้ยงเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช
อือฮึ
่
ยังไงมันพีคขนาดไหน
เอาอย่ามาดราม่านะ
ได้ไม่เป็นไรคุยได้เลย
<laughs> ค่ะก็เราเป็นเหมือนการทำงานร่วมกัน
อือฮะ
เราก็ เราก็มาจากไม่มีอะไรเลยอืม โมไม่มีค่ะค่าจ้างแบบเงินจ้างช่างแต่งหน้าเราก็ไปตามหาเขาในเพจช่างแต่งหน้า แล้วเราก็เจอกัน แล้วเขาก็เอ็นดูเราว่าเราเป็นเด็กตั้งใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนบางคนอาจจะมองว่าแบบชุดโมไม่สวยหรืออะไรเงี้ยแต่คือมันก็ คือเราตั้งใจมากทุกทุกงานเลยค่ะแม้ว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดีอะไรเงี้ยโมก็อยากให้แบบทุกคนเป็นกำลังใจค่ะ เพราะว่าโมก็ไม่ได้ เหมือนเราไม่ได้แบบมีเงินมีสปอนมีอะไร support เยอะแต่ว่าเราจะดูว่าแบบทุกลุคหรือว่าทุกการสื่อสารการแสดงออกออกมามันตั้งใจทุกลุคเลยค่ะ มันมีความหมายเรามันก็เกิดจากความพยายามตั้งใจของทีม วัน final ค่ะจะพยายามทำทุกอย่างให้ดีขึ้นค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกคำแนะนำคำติชมค่ะ จะเก็บออกมาเป็นพลังบวก แล้วก็จะพยายามปลดปล่อยความเป็นตัวเอง enjoy มากขึ้นในวัน final ก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้เข้าประกวดทุกคนเลยค่ะ